มันเหมือนทำมาเพื่อฉันนะมันเหมือนเกิดมาเพื่อฉัน อย่างแรกเลยนะคะ หลักๆ ปัญหาริมฝีปากคล้ำเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักๆของสาวๆที่มีผิวเข้มทาลิปสติกปุ๊บทาสีชมพูได้สีม่วงอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เคยทำวิดีโอเรื่องการบำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่มอมชมพูไปแล้วแหละกดดูได้นะคะ และตาก็เลยเอามารวมอยู่ในคลิปนี้เลือกมาหนึ่งไอเทมเดียวที่รู้สึกว่ามันเลิศอะมันดีมันควรมีอันนี้เป็นลิปสครับของ Estro นะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งออกมาเป็น2ช่องแบบนี้ ช่องบนนะคะ มันจะเป็นตัวสครับแล้วก็เวลาใช้เราก็จิ้มออกมาแล้วก็ถูบนริมฝีปากได้เลย มันจะเป็นเม็ดสครับละเอียดนุ่มๆ เสร็จแล้วเราก็เช็ดออก ส่วนช่องล่างเขาจะเป็นลิปบำรุงค่ะ ก็ทาแทนลิปมันได้เลย ไอตาจะใช้ตัวนี้ทุกวันก่อนนอน รู้สึกว่านอกจากจะได้ริมฝีปากที่เนียนนุ่มไม่แตกไม่แห้งกร้านแล้วอะแล้วสีมันอ่อนลงจริง หมดปัญหาการทาลิปสีชมพูแล้วได้สีม่วงแล้ว เราสามารถทาลิปได้ตรงสีแล้ว เย้ ปัญหาอย่างที่สองนะคะของสาวๆผิวเข้มก็คือ หัวนมดำ คือมันไม่ได้แบบดำแบบดำปิดดำปีนะคะ แต่คือมันเป็นผิวบริเวณนั้นสีมันเข้ม แล้วตาก็ค้นพบ คือมันฟังดูแบบไร้สาระสำหรับบางคนที่ไม่ได้สนใจ ไอตาก็ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลว่าเธอ ไอตาใช้ตัวเนี้ย ใช้มา2 เดือนกว่าแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลเว้ยเธอเขินอ่ะ อันนี้เป็นของยันฮีนะคะ ได้มาจากเซเว่น อันนี้เขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆ คือใสๆเลย มีสีชมพูติ่งๆนิดนึงกลิ่นหอมอ่อนๆ ใช้2ครั้งต่อวันเช้าและก่อนนอนนะคะ ผิวบริเวณ ยอดปทุมของเรา ไม่ใช่ยอดปทุมธานีนะคะ ยอดปทุมฐานของเรา มันนุ่มขึ้น นุ่มมันมีความ นุ่มเนียนขึ้นแล้วสีมันจางลง มันไม่ได้แบบว่าเป็นสีชมพูแป๊ดออกมานะคะ แต่คือจากที่มันคล้ำอ่ะมันดูจางลงระดับหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้แบบขาวสว่างเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่คือมันสังเกตได้อ่ะ เฮ้ยมันโอเค มันโอเคแก มัน ต้องบอกต่อ เขินจังเลยอีกปัญหาหนึ่งของสาวผิวเข้ม หรือแม้แต่คนที่อยากจะทำผิวแทนนะคะ ก็คือปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งสีผิวแตกลายเนี่ย ผิวทุกสีอะมีปัญหาผิวแตกลาย คนมันจะมีสิวผี ไม่ใช่สีผิวไหนมันก็มีปัญหาแตกลาย แต่พอเราเป็นคนผิวเข้มพอเราแล้วเราเป็นแตกลายขาวอ่ะ มันจะชัดกว่าคนที่ผิวสีสว่างแล้วแตก เก็ตปะได้ไอเทมตัวนี้มา ตัวนี้ใช้มา2ขวดแล้วนะคะ อันนี้ขวดที่2 ส่วนใหญ่เขาก็ประมาณว่าใช้ทาหน้าท้องของคนท้องเพื่อลดรอยแตกหรือว่าป้องกันรอยแตก แต่ว่าจริงๆแล้วเขาสามารถทาได้ทั้งตัวนะคะ เพื่อ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ไอตาทาทั้งตัวแล้วก็จะเน้นบริเวณก้น แล้วก็บริเวณที่มีรอยแตกสิ่งที่ได้คือความผิวนุ่มจริงแน่นอนเพราะว่าเขาเป็น oil ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ได้ก็คือรอยแตกมันจางลงแต่ว่ามันใช้เวลานานมาก eyeta ใช้มา2ขวดประมาณเกือบ3เดือนได้แล้วแล้วมันจางลงไหมมันจางแต่คือมันก็ยังไม่ได้หายเพราะว่าเข้าใจว่าเราเป็นรอยแตกมา20บางคน30ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะให้หายใน2เดือนก็เป็นไปมันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากรอยแตกที่เราจะเห็นได้ง่ายแล้วก็คือสาวผิวเข้มเนี่ยจะมีข้อศอกที่ด้านอันนี้คือดีขึ้นแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยนะแบบลอกเป็นขุยๆด้านๆเลยตัวนี้คือทางแบรนด์เขาส่งมาให้ลองสรรพคุณนางใช้ได้หลายอย่างมากอารมณ์คล้ายๆเหมือนพวกปิโตรเลียมเจลอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นเจลมะละกอสกัดมาจากมะละกอเป็นค่อนข้างแบบธรรมชาติเลยทีเดียวสามารถทาริมฝีปากให้นุ่มชุ่มชื่นได้แล้วก็ทาผิวให้นุ่มได้อะไรเงี้ย eyeta หลักๆชอบเอามาทาริมฝีปากนอกจากนี้เราชอบเอามาพอกข้อศอกพอกหัวเข่าก่อนนอน eyeta ทาเลยแล้วตื่นมารู้สึกว่ามันนุ่มดีมากแล้วถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันลื่นๆตามตัวก็พอกทิ้งไว้5นาที20นาทีก็เช็ดออกใช้เป็นระยะเวลานานมันดีขึ้นจริงๆคือมันอาจจะไม่ได้ทำให้สีผิวบริเวณนั้นมัน อ่อนลงแต่ eyeta รู้สึกได้ว่าผิวบริเวณนั้นมันอ่อนนุ่มมันไม่หยาบกระด้างจริงๆแล้วไอเทมทั้งหมดนี้มันก็เป็นไอเทมที่แบบใครๆก็ใช้ได้เนาะไม่ได้หมายความว่าจะต้องผิวเข้มผิวอ่อนแต่ตาก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะแล้วก็เป็น4ไอเทมที่ตาลองใช้แล้วทุกอันแล้วรู้สึกว่า มันได้ผลจริงนะแล้วก็เลยเอามาบอกกันค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอของตาและอย่าลืมกด subscribe channel ของตาด้านล่างด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย